สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็กับน้องเพนนี่อีกเช่นเคยค่ะทุกคนนะคะ น้องเพนนี่มาสวัสดีนะคะ มาสวัสดีป้าๆ น้าๆ อาๆ นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีคุณป้านะคะ ป้าๆ คุณน้า คุณอา คุณยาย เพนนี่เพิ่งนอนตื่นค่ะ นะคะ มื้อนี้เพิ่นเหลียวเบิ่งหยังมื้อนี้ค่ะทุกคน เอ้ย ตาแป๋วเลย เพิ่งนอนตื่นแล้วก็เพิ่งกินนมอิ่มค่ะ กินนมอิ่มแล้วก็แม่ก็ทำเรอให้เพิ่นแล้วนะคะ เพิ่นก็เรอเรียบร้อยแล้วก็เอามานอน มานอนพักนะคะเนาะ นอนพักท้องนะคะ ตอนนี้อัปเดตนะคะ ก็ให้เพิ่นนอนเบาะนะคะ นี่ค่ะ เบาะเพิ่น ให้เพิ่นนอนเบาะนำ แล้วก็ให้นอนอู่นะคะ นอนอู่นอนเปลนะคะ นำนะคะ สลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะทุกคน อากาศร้อนค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็คือเป็นหน้าฝน แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกอะ อากาศร้อนร้อนค่ะ แต่ว่าถ้าฝนตกก็อากาศดีอยู่นะคะ แต่ก็ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ คันฝนตก เพิ่นสิอ้าวจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ให้เพนนี่มาออกกำลังกายขามันค่ะทุกคน เพิ่นถีบ เพิ่นถีบ เพิ่นนะ เพิ่นนะ โอ้โห ลูก โอ้โห ออกกำลังกายขามีแรงและกินนมแล้วมีแรงแล้วนะคะ โอ้โห ดูใส่ไหนๆ ดูหน้าสิ เพนนี่ เพนนี่น้อยค่ะ โอ้โห ตอนนี้หนูเริ่มโตเป็นสาวแล้ว ตาเริ่มใสแล้ว ใสแจ๋ว หน้าเพิ่นก็เริ่ม แก้มก็เริ่มไข่ หน้าก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ พัฒนาการของเด็กน้อยก็ค่อยๆ เติบใหญ่เติบโตไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน <laughs> ตะกี้เพิ่นเป็นขี้ตานะคะ เป็นขี้ตา ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็เที่ยวเช็ดออกให้เพิ่นอยู่นะคะ เช็ดออกแล้วก็เพิ่นก็มีใหม่มาเรื่อยๆ เนาะค่ะ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าเป็นปกติของเด็กน้อยนะคะ เพิ่นสิมีขี้ตา แล้วก็ตรงหน้าเพิ่นน่ะก็สิมีผื่นนะคะ มีผื่นเพิ่น แต่เพิ่นก็หายไปเองนะคะ ผื่นเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นนะคะ นะคะ แต่ว่าตรงหัวตรงกระหม่อมเพิ่นนี่ เพิ่นว่ากระหม่อมเด็กน้อยบ่ทันได้หุ้มนะคะ นี่ค่ะ ว้าย เอ้ย เพนนี่น้อย เอ้ย ตอนนี้เพิ่นยังเหลียวบ่ทันได้เห็นชัดเจนนะคะเนาะ คันเพิ่นเห็นชัดเจนนี่หยอกคือสิยิ้มดี คือสิหัวอยู่เด้นะคะนี่ เอ้ย เพนนี่น้อยค่ะ เออ เอ้ย พ่อเอาอะไรมาทำหมอนให้หนูนี่ เอาผ้าห่อตัวมาทำหมอนให้เหรอลูก <laughs> เออ ย้านแต่ลูกอันหนาวนะคะ ก็เลยเอาผ้าแบบเป็นนุ่มๆให้เพิ่น เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอากาศร้อนค่ะ เฮาก็เปิดพัดลมให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าก็เปิดแบบเฉียงๆนะคะเนาะ อากาศดี อากาศสดใสเลยวันนี้ วันนี้คุณพ่อไปอะไรคะวันนี้ คุณพ่อไปกรีดยางนะคะ อ้ายชายไปกรีดยางค่ะทุกคน ไปกรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกรีดแต่มื้อเช้า มื้อนี้ก็สวยจักหน่อย ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ เพิ่นก็ออกไปหยอดน้ำกรดค่ะทุกคน ก็จะมีแม่ลำไยกับน้องเพนนี่อยู่ด้วยกันสองคนอีกแล้ว แต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะมักมาป้อนนมค่ะทุกคน เวลาเฮาสิเอานมให้ลูกกินนี่ มา มา มาเลยแหละ เพิ่นมักมาป้อนนมลูกนะคะเนาะ ออกกำลังกายขา อันนี้ห่มผ้าให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ยันออกนี่ค่ะนี่ ห่มผ้าห่มแพรให้เพิ่น อันนี้ก็เป็นเบาะ แต่ว่าลำไยเอาผ้ามาปูอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ปู โอ้โห ให้หนูออกกำลังกายนะลูก นี่นะ พอลำไยปกให้แล้วเพิ่นก็ เพิ่นยันออก เพิ่นแรงหลาย อ่ะ อ่ะ เพนนี่ ดีสะเพนนี่ บอกคุณนะคะ เพิ่นแรงหลายพุ่น เออเหอ หนูแรงเยอะเหรอลูก หนูกินนมแล้วหนูแรงเยอะเหรอคะ ฮะ ดวงใจของแม่ ดวงใจของแม่นะคะ คันมีเวลานะคะทุกคน ลำไยก็สิอัปเดตทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เอาไว้เก็บไว้ถ้าเบิ่งนะคะทุกคน นะ ยันออกอีกแล้ว <laughs> หนูแข็งแรงจังเลยลูกเลยนี่นะ ยันออกละ ถุงเท้าก็ยันออกละ เป็นพัฒนาการของเด็กน้อยนะคะ เออนะ อ้าปากคอวอคอวอแล้ว บ่แม่นหิวนมอีกแล้วบ่ เพนเน่น้อย เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ จั่งใส่กางเกงให้เพิ่นดีๆ อันนี้ใส่แล้ว บัดนี้คือจั่งเพิ่นอึดอัดนี่ค่ะทุกคน ซังใส่กางเกงแล้วก็ใส่แพมเพิร์ส ก็เลยว่าเพิ่นสิอึดอัดแฮงนะคะ เฮาก็เลย มือใหม่เนาะค่ะทุกคน เฮาก็นี่แหละ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามที่เพิ่นบอกเพิ่นเว้านะคะ คนที่เพิ่นมีประสบการณ์ เฮาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะคะ <laughs> อ้าปากเข้าวอเข้าวอเลยล่ะลูก คุณแม่คุณพ่อมือใหม่นะคะ ก็ให้พ่อกับแม่ให้เพิ่นซอยเบิ่งนำว่า ลูกเป็นจั่งซี้นี่คืออิหยังอิหยังนะคะ ก็เพิ่นว่า เป็นปกติของเด็กน้อย เฮาก็ไว้วางใจ เฮาก็อุ่นใจเนาะค่ะ เมื่อคืนวานนี่เพิ่นไห้ไห้ค่ะทุกคน ไห้คือจั่งเจ็บ คือจั่งอิหยังกัด หรือเพิ่นเจ็บท้องบ่น้อ หรือเพิ่นเป็นหยังน้อ จั่งซี้นะคะ บ่ได้นอนเบิดคืนค่ะทุกคน ตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ให้เพิ่นกินนม 2 ทุ่มครึ่ง กินนมแล้วบัดนี้ ก็เฮ็ดเพิ่นเรอนะ ปกตินะคะ บัดนี้เสร็จแล้วเพิ่นก็ไห้แหมค่ะ ไห้แล้วบัดนี้ก็เอานอนลง นอนลงแล้วเพิ่นเอียออกแหมค่ะทุกคน เอียออก เฮาก็ว่า หือ เพิ่นกินนมหลายเกินไปบ่นะคะ ซองไว้ 3 ออนซ์ เพิ่นกินเบิดเลยแหมค่ะทุกคน กินดีดี แม่เห็นลูกกินนมดีนะคะ ก็ให้กิน บัดนี้ก็คือว่าเพิ่นเรอ บัดนี้คิดว่าเพิ่นอาจสิแน่นท้องอิหยังจั่งซี้นะคะ ว้าย นั่นแหละ บัดนี้ก็อุ้มให้เพิ่นเรอ อุ้ม อย่าให้เพิ่นนอนนะแหมค่ะ บ่ให้เพิ่นนอนเนาะ จนว่าฮอด 3-4 ทุ่ม เพิ่นก็บ่นอนค่ะทุกคน เที่ยวไห้เที่ยวแอะ บัดนี้พอคราวก็ไห้ขึ้นเรื่อยๆ ไห้ ไห้แบบคือจั่งอิหยังกัดนี่ ไห้จนฮอดเที่ยงคืนตี 1 นะคะ แม่เพิ่นก็เลย พอดีฝนก็ตกนำนะคะ แม่เพิ่นก็เลยมาเบิ่ง เพิ่นว่า เด็กน้อยไห้จั่งซี้แหละ เฮาก็เป็นห่วงเนาะว่า มื้ออื่นเช้าสิพาลูกไปหาหมอแล้วว่าลูกเป็นหยังน้อนะคะ ลูกเจ็บลูกหยังบ่น้อ หรือจั่งใดจั่งซี้นะคะ แม่ว่า เพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะเด็กน้อย ว่าซั่น เอ้ย หมาน้อย คนเก่งของแม่ คนสวยของแม่ บัดนี้ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยพาเพิ่นออกมานอกห้องนะคะ ก็มานอนอยู่บ้านนะ อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ ตอนแรกพาไปนอนอยู่ในห้อง ก็ออกมานอก ก็เพิ่นเอิ้นว่านอกเฮือนนะคะ นี่หม่องนี้แหละ หม่องที่ลำไยนั่งอยู่นี่แหละค่ะ บัดนี้ เอาเพิ่นนอนจั่งซี้เพิ่นบ่อยู่เด้อค่ะ บัดนี้ก็เลยเอามากวยอู่ แม่เพิ่นก็เลยมากวยอู่ แต่หม่องนี้มันเป็นเดิ่นเฮือนน่ะแหมค่ะทุกคน เป็นเดิ่นเฮือนเดิ่นหยังนะคะเนาะ บัดนี้ให้เป็นเดิ่นจั่งซี้นะคะทุกคน ให้เดิ่นจั่งซี้ มันบ่แม่นห้อง บัดนี้ยุงนะคะ ยุงก็สิหลาย ก็เลยกางมุ้งนะคะ ให้เพิ่นนอนในอู่ ก็กวยอู่ แม่ก็กวยอู่ จั่งเซาแหมค่ะทุกคน จั่งดีขึ้น โอ้ ลูกร้องอีกแล้วเหรอลูก ร้องทำไมคะ แม่ไม่ได้ว่าให้หนูนะ แม่เล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ให้ป้าๆ น้าๆ โอเคเนาะค่ะทุกคน เพิ่นเริ่มสิยากแล้ว เดี๋ยวสิอุ้มเพิ่นก่อนนะคะ ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เพนนี่บ๊ายบายทุกคนนะคะ เริ่มสิยากแล้ว เริ่มปั่นจักรยานแล้วทุกคน